สวัสดีครับ สรุปตลาดหุ้นอเมริกานะครับแหมวันนี้นะครับเปิดตลาดมาขึ้นนะครับ แต่ว่าพอปิดตลาดมากลับตัวลงทั้ง 3 ตลาดซะอย่างนั้นนะครับ เหตุผลที่หุ้นตกทั้ง 3 ตลาดนะครับก็เนื่องมาจากว่าวันนี้มันมีตัวเลขเกี่ยวกับการเปิดรับสมัครงานนะครับ เกินคาดกว่าที่นักวิเคราะห์เขาคาดไว้นะครับ ขึ้นดอกเบี้ยมาหลายครั้งแล้วนะครับ นึกว่าความร้อนแรงของเศรษฐกิจจะลดต่ำลงนะครับ แต่ว่ากลับกันไม่ใช่นะครับ ตัวเลขนี่ออกมาเกินเป้านะครับ ยังมีการเปิดรับสมัครงานกันเยอะมากๆนะครับ คือตอนนี้นะครับมันจะค่อนข้างงงๆสวนทางกันหน่อยนะครับ ถ้าตัวเลขอะไรก็ตามนะครับที่เกี่ยวกับเศรษฐกิจแล้วออกมาดีมากๆเนี่ยนะครับมันจะส่งผลทำให้เฟดมีความสุ่มเสี่ยงที่จะขึ้นอัตราดอกเบี้ยเกินกว่าที่พวกเราคาดไว้นะครับจำไว้เลยว่าตอนนี้ห้ามเศรษฐกิจร้อนแรงนะครับห้ามเด็ดขาดเลยชะลอชะลออย่างเงี้ยนะครับจะมีผลต่อการขึ้นดอกเบี้ยที่เป็นไปตามที่พวกเราคาดไว้นะครับแล้วก็พรุ่งนี้นะครับเฟดก็จะเริ่มมีการออกมาพูดบางส่วนเกี่ยวกับการขึ้นดอกเบี้ยแล้วนะฮะก็ยังไงติดตามกันนะครับเดี๋ยวผมจะเอามาอัปเดตด้วยนะครับก็เลยทำให้วันนี้นะครับมีแค่ 6 อุตสาหกรรมเองนะครับที่ปิดตัวในแดนบวกนะครับนอกนั้นก็ปิดตัวลบไปนะครับส่วนที่ทำได้ดีก็ยังเป็นเจ้าเดิมนะครับเจ้าเก่าก็คือน้ำมันนั่นเองนะครับผลประกอบการประจำไตรมาสของหลายๆบริษัทยังมีออกมาเรื่อยๆนะครับวันนี้ก็มีออกมาเหมือนกันนะครับคัดมาบางตัวนะครับที่น่าสนใจนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยฮะมาเริ่มตัวแรกกันเลยนะครับผลประกอบการตัวแรกที่จะ present นะครับก็คือเป็นของบริษัทยาไฟเซอร์นั่นเองนะครับบริษัทยาอันดับต้นๆของโลกเลยนะครับโควิดมาคาดว่าจะรู้จักกันเป็นที่แพร่หลายมากขึ้นนะครับประกาศผลงานมานะครับก็เกินเป้านะครับมา 15% นะครับแต่ว่าถ้าเทียบรายปีเนี่ยก็จะโตลดลงนะครับลบไป 6% เป็นบริษัทยาที่มีพอร์ตยาเยอะมากๆเหมือนกันนะครับอีกบริษัทหนึ่งเลยนะครับแม้ว่ายาโควิดนี่ชัดเจนนะครับว่าค่อยๆจะ fade ลงละนะครับยอดขายก็คือลดลงละตอนนี้ก็คือน่าจะไปพึ่งยาตัวอื่นมากขึ้นนะครับแต่โควิดนี่มันก็จะกลายเป็นไข้หวัดประจำฤดูกาลนะครับยาตัวนี้ก็คือน่าจะขายได้ long term ไปต่อเนื่องเรื่อยๆนะฮะมาดูกราฟราคาไฟเซอร์กันบ้างนะครับตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่แล้วอยู่ที่ 48 เหรียญต่อหุ้นนะครับ PE ล่ะ PE อยู่ที่ 7 เท่านั้นเองนะครับถือว่าหุ้นนี้ไม่แพงเลยนะครับ yield อยู่ที่ 3.44% นะครับปันผลก็ถือว่าเป็นหุ้นที่ราคาไม่แพงแล้วก็จ่ายปันผลได้อย่างมั่นคงนะครับหุ้นนี้ก็เก็บเกษียณไว้เลยนะครับไม่ต้องคิดอะไรมากบริษัทใหญ่ขนาดนี้ยาวๆไปเลยนะครับแม้ว่าปันผลเขาจะจ่ายเยอะนะครับแต่ก็ต้องทำใจนะครับว่าการขึ้นปันผลแต่ละปีของเขาเนี่ยขึ้นไม่เยอะมากนะครับอยู่ประมาณไม่กี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะครับแต่ว่าเน้นกินยาวๆปันผลแบบเรียบง่ายนะครับมั่นคงประมาณอย่างนั้น1ปีมานี้นะครับก็ต้านวิกฤตเงินเฟ้อได้นะครับขึ้นมา 10% นะฮะก็ฟันธงครับเป็นหุ้นที่น่าเก็บนะครับเก็บไปเรื่อยๆเลยครับไม่ต้องคิดอะไรมากเพราะว่าช้อนได้เรื่อยอยู่แล้วราคาเขาจะไม่ถึงแบบประมาณหลักร้อยเหรียญนะครับนี่ครับจุดสูงสุดเขาอยู่ที่61เหรียญเท่านั้นเองนะครับก็ไปเรื่อยๆครับผมตัวต่อไปนะครับตัวนี้เลยฮะ AMD นะครับเป็นหุ้นที่อยู่ในกลุ่มเซมิคอนดักเตอร์นะครับหลังจากที่ปรับเป้ามาแล้วนะครับก็เพิ่มขึ้นมา 10% นะครับเกินกว่าที่คาดไว้นะครับโตประมาณ 29 นะครับแต่ว่าก็ได้รับผลกระทบพอสมควรนะครับเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ PC demand ก็คือความต้องการทางด้านคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลนะครับลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับแล้วก็เศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยมีผลต่อ AMD พอสมควรนะครับก็รวมถึงปัจจัยที่ห้ามส่งออกชิปด้วยนะครับแล้วก็การขาดแคลนต่างๆตอนนี้ก็คือหุ้นกำลังโดนเทขายอย่างหนักนะครับจากผู้ถือหุ้นนะครับแล้วก็ยังไม่ได้มีอะไรที่กระตุ้นให้นักลงทุนต่างๆต้องเข้ามาช้อนซื้อนะครับเดี๋ยวเราไปดูราคาดีกว่านะครับราคา AMD ตอนนี้ไม่น่าเชื่อนะครับจาก 164 เหรียญนะครับมันลดลงกว่า 50% เลยนะครับของเซลล์นี่เหมือนเซลล์ครึ่งๆไปเลยเหลือไม่ถึง 60 เหรียญเท่านั้นเอง PE นะครับจาก 30-40 กว่าเนี่ยตอนนี้เหลือแค่ 16 เท่านั้นเองไม่มีปันผลนะครับ AMD ตอนนี้สำหรับผมนะครับ AMD เป็นหุ้นที่น่าช้อนซื้อมากๆนะครับก็มันลงมา 50% นะครับแต่ว่าผมมีช้อนไปแค่ประมาณตรงนี้เองนะครับหลักประมาณสัก 60 กว่า 70 นะครับตอนนี้ยังไม่ได้ช้อนเพิ่มนะครับไม่รีบครับพวกที่เป็นเซมิคอนดักเตอร์ตอนนี้ปัจจัยลบยังเยอะมากนะครับแม้ว่าจะมีกระเตื้องมานิดหน่อยนะครับอย่าง NVIDIA นี่กระเตื้องขึ้นมาแล้วแต่ว่าผมคาดว่าเงินเฟ้อมันยังคลุมเครืออยู่นะครับเศรษฐกิจอะไรต่างๆปัจจัย PC นู่นนี่นั่นเกี่ยวกับเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยยังค่อนข้างที่จะอยู่ในสาย dark อยู่นะครับยังเป็นฝั่งดำมืดอยู่นะครับยังไม่เห็นแสงสว่างอะไรเท่าไหร่ชะลอชะลอไปก่อนนะครับก็อาจจะมีช้อนบ้างนะครับเพราะว่าราคานี้มันค่อนข้างน่าดึงดูดเหลือเกินนะครับเดี๋ยวไปดู5ปี10ปีดีกว่าครับว่ามันน่าดึงดูดยังไง5ปีนะครับเกือบ 500% นะครับโตขึ้นมาส่วน10ปีนี่คือเกือบ 3,000% นะครับคือวางเงินไว้เฉยๆเนี่ยนะครับเงินมันทำงานแบบมหาศาลมากๆคือช้อนตอนนี้นะครับช่วงนี้แหละหรือปีหน้าต้นปีหน้าเนี่ยจาก5ปีแล้วก็คิดเป็นอัตรายางง่ายๆนะครับขอแค่แบบ 200% นะครับช้อนตอนประมาณช่วงนี้แหละช่วงวิกฤตขออีก5ปีนะครับโตแค่200% ก็พอ100% ก็ได้นะครับอย่างน้อยแล้วก็กำไรนะครับเงินจากตรงนั้นเนี่ยจะลงทุนต่อหรือจะเอาไปซื้อหุ้นปันผลหรืออะไรก็ว่าไปหุ้นระดับ AMD ก็คือระดับโลกนะครับและราคาเนี้ยนะครับมันค่อนข้างน่าเก็บมากๆนะครับกับหุ้นเติบโตนะครับที่ราคาไม่ถึง60เหรียญ Watch list AMD ให้ดีนะครับก็อยู่ที่ความเชื่อมั่นของแต่ละท่านด้วยนะครับบางท่านอาจจะเอาไปลงหุ้นตัวอื่นแต่สำหรับผมเนี่ย AMD Semiconductor ราคาเนี้ยโคตรน่าเก็บจริงๆนะครับตัวต่อไป Sunoco นะครับเป็นหุ้นพลังงานบ้างนะครับ present หุ้นพลังงานบ้างแต่ว่าผมเอาตัวนี้มา present เนี่ยเนื่องจากว่าเป้ามันลดลงไปถึงเกือบครึ่งเลยนะครับส่วนมากเนี่ยหุ้นพลังงานนะครับจะทำรายได้นี่เกินเป้านะครับแต่มีหุ้นนี้นะครับลดลงนะครับโตมา38เท่านั้นเองนะครับแต่ว่าที่มันน่าสนใจมันเพราะอะไรเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับหุ้น Sunoco นะครับหรือตัวย่อว่า SUN นะครับเป็นหุ้นเกี่ยวกับพลังงานนะครับเป็นของอเมริกาเลยนะฮะเป็นหุ้นที่ฝรั่งค่อนข้างเก็บเยอะพอสมควรนะครับถ้าหุ้นพลังงานเนี่ยส่วนมากนิยมเก็บเชฟรอนใช่ไหมครับ Exxon Mobil Phillips นะครับแล้วก็มีตัวนี้นะครับเพราะว่า1คือราคาเขาจับต้องได้นะครับอยู่ที่ 44 เหรียญต่อหุ้นเท่านั้นเองนะครับแล้วก็สังเกตว่าลดลงไปเกือบ 50% นะครับพลาดเป้าไปแต่หุ้นขึ้น 2% นะครับอย่างนี้มันคือเรียกได้ว่าแบบผู้ถือหุ้นหรือนักลงทุนเนี่ยยังสนใจอยู่นะครับยังมองว่าเทรนด์น้ำมันเนี่ยมันจะยังไปได้เรื่อยๆนะครับแต่เจ้าซันโนโคเนี่ยมันมีอะไรที่ดึงดูดมากกว่านั้นครับตอนนี้ PE นี่อยู่ระดับไฟเซอร์เลยคือเก็บตอนนี้สบายใจมันอยู่แค่ 7 เท่านั้นเองนะครับตีซะว่า 7 ปีคืนทุนอะไรประมาณนี้ยิวนะครับอยู่ที่ 7% นะครับปันผลจ่ายอยู่ 7% ถือว่าเยอะมากๆสำหรับคนที่เป็นสายปันผลนะครับในตลาดหุ้นอเมริกาเนี่ยมีหุ้นที่ไม่ได้เฉพาะใน S&P 500 นะครับนอกตลาดเนี่ยหุ้นอยู่เยอะมากที่ปันผลจ่ายระดับ 10% ถึง 15% ก็มีนะครับบางคนที่เพิ่งเข้าตลาดใหม่ๆเนี่ยจะไปเอาหุ้นปันผลที่เน้นอย่างนั้นนะครับแต่ว่ามันเหมือนเป็นกับดักนะครับเขาเรียกว่า yield trap นะฮะเขาจะเอาปันผลมาล่อเนี่ยแล้วสุดท้ายก็ตัดปันผลก็คือจ่ายไม่ไหวเหมือนหลอกมาลงทุนอะไรอย่างนั้นเลยนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยราคาหุ้นก็ไม่ไปไหนครับติดหงักอยู่อย่างนั้นเป็นหุ้นตายไปเลยนะครับแต่ Sunoco เนี่ยมันเป็นหุ้นใหญ่ถือว่าใหญ่เลยแหละระดับติด S&P 500 นะครับธรรมชาติเนี่ยนะครับเป็นหุ้นที่ภาษาไทยเรียกอะไรเป็นหุ้นที่เสมอต้นเสมอปลายนะครับก็คือไม่ว่าจะกี่ปีผ่านไปฉันจ่ายปันผลเป็นแฟลตอย่างนี้เลยนะครับจ่ายปันผลเท่ากันหมดไม่ปรับไม่ลดไม่ขึ้นแม้ว่าจะกำไรมากขนาดนี้หุ้นน้ำมันนี่ขึ้นปันผลกันไปเยอะมากๆนะครับหลายตัวเลยแต่ซันโนโคฉันก็เป็นของฉันนะครับเป็นตัวของตัวเองมากๆนะครับยังไม่ปรับอะไรปันผลทั้งนั้นตอนนี้เนี่ยหุ้นขึ้นมาประมาณ 8% นะครับก็ถือว่าไม่หวือหวาเลยนะครับเน้นมั่นคงเน้นแบบเรื่อยๆไปเปื่อยๆนะครับแต่ว่าไม่ได้นะครับคนชอบเก็บเยอะนะครับเพราะว่าอายุของนักลงทุนนี่ไม่เหมือนกันนะครับบางท่านแบบเฮ้ยใกล้เกษียณแล้วเนี่ยฉันต้องการหุ้นแบบนี้นะครับซันโนโคเนี่ยจะเป็นหุ้นที่เหมาะมากๆนะครับเอาเงินไปฝากไว้แล้วก็กินปันผลอย่างเดียวนะฮะตัวสุดท้ายนะครับที่จะมารีวิวผลประกอบการประจำไตรมาสนะครับก็คือ Eli Lilly นั่นเองนะครับเป็นหุ้นยาระดับยักษ์ใหญ่ที่ปีนี้ถือว่าร้อนแรงมากๆนะครับออกมานะครับลดลงไปนิดหน่อยครับ 1.5% นะครับแต่ว่าก็โตประมาณ 2.5 นะฮะหุ้นยานะครับจะโตจะลดเนี่ยไม่เยอะนะครับไม่หวือหวาอะไรมากนะครับมาดูกราฟการลงทุนกันบ้างนะครับราคาเป็นยังไงอยู่ที่352 เหรียญต่อหุ้นนะครับตอนนี้ต้องบอกเลยว่าผมในฐานะผู้ถือหุ้นขออนุญาตกินบุญเก่าไปก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่า PE 45 นะครับจะบอกว่าอุตสาหกรรมยานะครับ PE โดยเฉลี่ยเนี่ยมันจะอยู่ประมาณสัก 15 เท่านั้นเองนะครับถ้า 20 นะครับ 20 กว่านี่ถือว่าค่อนข้างออกไปทางแพงแล้วนะครับอย่างตอนนี้ UNH เนี่ยจะอยู่แค่ประมาณ 20-25 เท่านั้นเองนะครับแต่เจ้าลิลลี่เนี่ยนะครับปาไป 45 อูช้อนไม่ไหวครับทำใจช้อนไม่ได้จริงๆรอให้มันราคามันลงแล้วกันนะครับถ้าจะตกลดจะตกนะครับเพราะว่าเอาเงินตรงนี้ไปลงตัวอื่นที่มันต่ำๆดีกว่านะครับอย่างเช่น Google แล้วเนี่ย52 week low แล้วนะครับก็ไปติดตามกันได้นะครับยิวตอนนี้จ่ายอยู่ที่ 1% นะครับช่วงก่อนโควิดก็จะอยู่ที่ประมาณสัก2ต้นๆนะฮะแต่ถือว่าแพงครับถือว่าแพงไปหน่อยถือว่าทำได้ดีไหมก็ทำได้ดีนะครับลิลลี่นี่ต้องยอมรับว่าปีนี้นี่มาแรงจริงๆนะฮะก็โอเคครับเป็นรีวิวเท่านี้ครับคลิปนี้แล้วเดี๋ยวอย่าลืมนะครับตามความคืบหน้าของเฟดนะครับมาอัปเดตให้แน่นอนนะครับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับสวัสดีครับ